Checklist เมื่อคิดจะมาแหลมกระทิง ถ่ายรูปทุกโขดหินเลยค่ะ คลื่นน้ำลมใกล้น้ำมากๆเลยแล้วมันเสี่ยงต่อการลื่นลงไปในทะเล
ระวังตัวด้วย
ไม่ลำบากค่ะณตอนนี้นะ
ยังไม่เหนื่อย
ไม่ทันเลย
อย่าดม
เราเดินพลาดตรงนี้แค่นิดเดียวอะคือเหวที่ไปเจอทะเลมันเบรกไม่ได้เลยนะ ระวังระวังเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมบ้านกระทิงนะคะ ช่วงปกติที่จะอยู่ราคาประมาณแบบ 2-3 พันเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่ 800 800กับวิวทะเลแบบเนี้ย โอ้โห แต่ถ้าใครไม่ได้พักที่นี่เราจะมาเดินแหลมกระทิงก็สามารถมาอุดหนุนขนมน้ำไอติมของเขาได้ให้เกิน100 บาทก็จอดรถได้ฟรีฉันว่าดีนะ ก็คือไม่ต้องเดินไกลมากก็มาจอดที่โรงแรมบ้านกระทิงเลยแล้วในความคิดของตัวเองนะ คิดว่าควรจะเริ่มเดินราวๆบ่าย 3เพราะว่าแต่ละคนเดินช้าเร็วไม่เหมือนกันเนาะปกติดาราเดินเองอ่ะก็จะประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ถ้ามีเพื่อนมาด้วยก็จะหยุดถ่ายรูปกันบ่อยๆใช่ไหมมันก็ใช้เวลาประมาณสัก ชั่วโมงนึงเคยเดินนานสุดอะชั่วโมงครึ่งเพราะว่ามีเพื่อนจอด ถ่ายรูปทุกโขดหินเลยค่ะ วันนี้เรามาดูกันว่าเราจะเดินกี่ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ประมาณบ่าย 3 โมงตรงค่ะแขกรับเชิญของเราในเทปนี้นะคะ พิเศษค่ะมา2ท่านชื่ออะไรคะ
มิ้นท์ค่ะ
และ
กอดครับ
รองเท้านะคะต้องเป็นรัดส้น ใส่กางเกงขายาวประมาณนี้ได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเราเดินอะทางค่อนข้างบูนิดนึง แล้วกางเกงขายาวมันช่วยไม่ให้ยากคัน
แล้วก็โปงด้วยนะคะ
ไอเนี้ย มาดูกระโปรงกันค่ะว่ายังจะรอดหรือเปล่าแลกไอติมกันแล้วน้ำตาจะไม่ตกแน่นอนนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวไปเริ่มเดินกันแต่คือเมื่อก่อนถ้าเราไม่ผ่านโรงแรมตรงเนี้ยก่อนจะมาถึงจุดเริ่มต้นได้อะคือมันต้องเลาะหินมาก็เสียพลังงานไประดับหนึ่งเลยพอเราว่าผ่านโรงแรมใช่ไหมมันก็ประหยัดทางได้ประมาณ 10% เลยอะอันนี้เป็นการมาภูเก็ตครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกครับ
วันแรกก็มาเจอแหลมกระทิงเลยรับน้อง นี่ระหว่างทางที่ไปแหลมกระทิงนะคะ มันก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปเรื่อยๆหนึ่งสิ่งที่ต้องตระหนักเลยนะคะ เวลาที่มาแหลมกระทิงคือสติ ทุกคนต้องมีสติมากๆเลยเพราะว่าดูที่โขดหิน คลื่นน้ำลม ช่วยกันดูช่วยกันระวังเพื่อนนะคะ นี่มิ้นมาภูเก็ตครั้งแรกหรือเปล่าคะ
มาทำงาน2 ครั้งส่วนครั้งนี้เป็นการเที่ยวครั้งแรก
เรามาโผล่ทางลัดที่พี่เขาบอกแล้ว จะได้ไม่ต้องเดินลัดเกาะหิน ก็คือถ้าเราไม่เดินมาทางนี้ มันจะต้องเดินมาทางนี้เมื่อกี้แล้วมันอันตราย มันแบบใกล้น้ำมากๆเลยแล้วมันเสี่ยงต่อการลื่นลงไปในทะเล ตลอดทางที่ไปแหลมกระทิงอ่ะ มันจะดูเหมือนเดินไม่ได้เนาะ มันจะเหมือนไม่มีทางเดินอ่ะ แต่ให้ทุกคนเชื่อมั่นว่ามันเดินได้ มันจะเป็นทางเดินคนเดียวอ่ะ เดินสวนกันไม่ค่อยได้นิดนึง วันนี้น้ำขึ้นจะถ่ายรูปคลื่นสวยมากๆนะคะ แต่ต้องระวังตัวเองเหมือนกันนะคะ รองเท้าอะนอกจากจะเป็นรัดส้นแล้วอะต้องมียางดีๆด้วย มันโดนน้ำมันลื่น ถ้ายางไม่ดีมากอะมันก็จะแบบว่า เสี่ยงต่อความลื่นนะคะ ความสวยแบบแฝงไปด้วยอันตรายมากเลยดูสิ มันดูรู้เลยว่าอันตรายเนาะ การที่เอารองเท้ารัดส้นมามันก็ดีตรงที่มันเปียกน้ำมันก็ไม่เป็นไรอะเนาะสกอตเนาะ ถ้าเอารองเท้าผ้าใบมาก็จะลำบากหน่อย
เกาะดินดีแล้ว
แต่ก็ต้องระวังโดนสะดุดที่ก้อนหินน่ะที่ผมไม่เท้าอ่ะ นั่นคืออะไรล้างน้ำเปล่า ตรงนี้เป็นน้ำจืดหรือน้ำอะไร เป็นน้ำจืดที่ลงจากเขาหรือน้ำทะเลชิมซิสกอตชิมดู ชิมแม่ชิม อีกข้อหนึ่งของการมาที่นะคะไม่ควรมาคนเดียวอันตรายอะไรขึ้นอ่ะมันไม่มีคนช่วยหรือไม่มีคนให้ร้องความช่วยเหลือเนาะ
อีกข้อหนึ่ง อย่าตะโกนให้มาก ระวังตัวด้วย
แต่ละฤดูกาลอะมาก็ไม่เหมือนกันมีน้ำขึ้นน้ำลงมีหญ้าสีเขียวหญ้าสีส้มหญ้าสีทองนึกออกไหมอย่างวันนี้เรามาเจอน้ำขึ้นแล้วก็หญ้าสีเขียวเพราะเป็นฤดูฝนแล้วก็วันที่น้ำขึ้นพอดีถ้ามาหลังพฤศจิกาก็จะเจอหญ้าทองทองนะคะ ระหว่างทางอ่ะเพื่อนๆก็หยุดถ่ายรูปได้เรื่อยๆเลยไม่ต้องแบบว่าตั้งหน้าตั้งตาเดินอะไรขนาดนั้นหยุดถ่ายรูประหว่างทางได้เรื่อยๆไม่ต้องรีบมากเพราะเราเผื่อเวลามาแล้วเนี่ยถ้ามาบ่ายสามมันจะกำลังดีถ้ามาหลังจากนี้ต้องรีบๆหน่อย นะคะมีจุดถ่ายรูปเยอะแยะเลย พูดถึงอากาศวันนี้โอเคน้องมินเนาะ
ใช่
คือ
มากเลยค่ะ
มันมืดฝนทำให้เราได้อานิสงส์ความที่แบบว่าไม่ร้อน
ไม่ จ้ามาก
แล้วก็มีลม
ใช่ฟ้าเปิดพอดีด้วยตอนเรามา
คือฟ้าเปิดมีลมไม่มีแดดเอ้ยมันเหมือนวันของเรา
ใช่
รีวิวกระโปรงหน่อยว่าการที่ใส่เดรสแบบอย่างนี้โอเคไหม
ดีค่ะเพราะมันเดินได้กว้างมาก
อ๋อมันก็โอเคไม่
ไม่บ้างปะ
ได้ลำบากใช่ไหมมิน
ก็ไม่ยังไม่ลำบากค่ะณตอนนี้นะ
ยังไม่ลำบาก
ณตอนนี้
ยิ่งเดินมาเรื่อยๆก็จะเจอทางที่ชันขึ้นแล้วก็จุดถ่ายรูปที่สวยขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยิ่งเดินมาเรื่อยๆก็ยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆเห็นไหม
สวยมากค่ะ
บางคนเดินมาได้ครึ่งทางแล้วท้อขอกลับก่อนอยากจะบอกว่าอย่าถอดใจให้เดินไปสุดเถอะไหนๆก็มาแล้ว นับตั้งแต่เวลาจอดรถ45 นาทีมาได้ประมาณครึ่งทางเราก็เดินเรื่อยๆแบบไม่รีบแวะถ่ายรูปตลอดทางสกอตเป็นไงบ้าง
ยังไม่เหนื่อยเลย
ยังไม่เหนื่อยใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ชันแต่มันแบบเดินเรื่อยๆเนาะ
ใช่ มันไม่ชันดูข้างล่าง
ครึ่งแรกอะถ่ายรูปกันเพลินเลยครึ่งหลังคือขอเดินอย่างเดียวละ ขอให้ถึงเถอะ
ตัวช่วยอีกอันหนึ่งค่ะของพี่แวน
เรื่องจริง
ยาดม
นอกจากการที่ต้องระวังเราตกเหวแล้ว เราต้องระวังพวกอะไรด้วยคะงูเงี้ยวเขี้ยวขอต่างๆเนาะ เอ้ยคือแบบว่าเราต้องเดินแบบลุยป่าชื้นๆไงเข้าใจไหมอย่างถ้าเราเดินพลาดตรงนี้แค่นิดเดียวอะ อะไรรออยู่ซ้ายมือ มันคือเหวที่ไปเจอทะเลมันเบรกไม่ได้เลยนะ นั่นแปลว่าทุกคนต้องมีสติมากๆนะคะ ในการมาที่นี่หน้าฝนนะคะ มันก็จะมีว่าน้ำที่ไหลมาจากภูเขาจากหินพวกนี้ค่ะ ก็ระวังลื่นกันด้วย นอกจากน้ำทะเลที่โขดหินแล้ว จีน้ำไหล
มีหน้าล่ะ
ระวังระวังเลย
มันดูทาซานเลยอะที่ตอนแบบว่าทาซานพาช้างขึ้นอะ โอ๊ย
ฮะ
เป็นยังไงบ้าง
โอเค
ทุกคนถึงแล้ว วันนี้ใช้เวลาเดินประมาณ1 ชั่วโมง คือเดินเรื่อยๆถ่ายรูปไปด้วยก็โอเค ชอบวันนี้ที่หนึ่งไม่มีแดด ลมดีคลื่นสวย มันก็ถ่ายรูปออกมาสวย แต่คือฟ้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ไฮไลท์คือต้องไปถ่ายกับหินตรงนั้นสกอตหินปลาฉลามน่ะ นั่นน่ะไฮไลท์คืออยู่ตรงนั้น เป็นไงบ้างเมื่อกี้อุบิเหตุพูดไม่ทันขาดคำเลย
ขอบคุณที่คว้ายาไว้ทัน
เมื่อกี้ลื่นเพราะว่าหินเนาะหินมันสไลด์ใช่ไหม ก็ต้องระวังหินให้ดี
เพราะว่าอยากได้คอนเทนต์อะ
อย่าได้คอนเทนต์ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่โรงแรมบ้านกระทิงกันแล้วนะคะ ดาราใช้เวลาเดินกลับประมาณไม่เกิน 30 นาทีอ่ะรีบเดินเพราะว่าต้องรีบกลับมาชาร์จแบตโทรศัพท์แบตหมด เมื่อกี้สกอตเดินประมาณ 45 นาทีเนาะ มิ้นใช้เวลาเดินประมาณเกือบเกือบชั่วโมงเมื่อกี้จับเวลาอยู่ เป็นไงบ้างคะเลื่อนอีกรอบเหรอคะกับ
สองรอบ
<laughs> ดูอ่ะ
แต่ว่า mission complete
อยากฝากอะไรถึงคนทางบ้าน
มาเถอะอย่าใส่กระโปรงจ้า
ใส่กางเกง
เอาอะไรก็ได้ที่ทะมัดทะแมงแต่ใส่ขายาว เพราะว่ามันเกี่ยว เก็บขวดเบียร์ที่แบบคนทิ้งไว้ตามนั้นอะได้ประมาณ4-5 ขวด อันตรายอันตรายเผื่อล้มอีกเรื่องเผื่อทิม
ถ้าใครมีจิตสาธารณะชกถุงดำแบนๆมาคนละถุงก็ฝากถึงอะไรกับเพื่อนๆที่จะเตรียมตัวมาแหลมกระทิงคะ
อย่าเอาผัวมา อย่าเอาผัวมา อย่าไปดูต้องไปดูแลมันดูแลตัวเองให้รอด
ช่วงนี้โรงแรมอำนวยความสะดวกโดยการที่มีที่จอดรถให้เรา โดยที่เรามาอุดหนุนเบเวอเรจของทางโรงแรมนะคะ ยังไงเขาจะให้จอดนานแค่ไหนตอบไม่ได้นะคะ จนกว่าลูกค้าโรงแรมจะกลับมาปกตินะคะ โอเค ไปแล้ว ประมาณ5โมงกว่าๆค่ะ เมื่อเรากำลังจะกลับนะคะ เราอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงแล้วพระอาทิตย์โผล่มาให้เราเห็นแล้วค่ะ คุ้มค่าไหมคะวันนี้รู้สึกเป็นไงบ้าง กับการเดิน1ชั่วโมงคือแบบว่าโอเคเนาะเมื่อกี้คู่นี้คือเดินไปถึงยอดนั้นเลยใช่ไหมเป็นยังไงคะเหนื่อยไหม
ฝั่งโน้นมีกระท่อม มีป่ากล้วยของชาวบ้านมีรถกระบะ
มีเรื่องนึงที่อยากจะฝากตอนท้าย ก็คือเมื่อกี้ตอนที่เราเดินกลับอ่ะ เราจะเห็นว่ามันมีหลายคนอ่ะเดินสวนเรากลับไป เราอยากจะบอกว่า
บ่าย 3มาถึงที่นี่ดีที่สุด เพื่อที่จะเดินไปไม่เกินชั่วโมง มันจับสูตรอย่างนี้นะ3 4 5 6 3มาถึง4เดินไปถึงแหลม5ต้องเดินกลับมา6มาถึงที่จอดรถนึกออกไหมคะทุกอย่างมันจะลงตัวมากเลย เมื่อกี้ หลังจากที่เราอ่ะเดินกลับมาใช่ไหมคือเราเดินสตาร์ทกลับมาที่เนี่ยเห็นหลายคนเดินสวนกลับไปมันไม่โอเคตรงที่กว่าเขาจะเดินถึงอ่ะมันก็มืดคิดดูดิตอนที่มีแสงสว่างอ่ะเราเดินอ่ะเราจะลื่นจะล้มเลยทางมันแคบมากๆเลย แต่ถ้ามันมืดหลังพระอาทิตย์ตกอ่ะมันอันตรายแค่ไหนนะคะ ก็อยากฝากเพื่อนๆว่าให้รีบมาแล้วก็รีบกลับค่ะ รีบเดินไปก่อนบ่าย 3รีบกลับก่อน5 โมงค่ะ
อันนี้แถมค่ะ ก็คือหลังจากเดินแหลมกระทิงแล้วอะค่ะ เราอะจะมากินข้าวกันที่ราไวย์คือเป็นวิธีหนึ่งวิธีที่กินซีฟู้ดแบบประหยัด แบบไม่แพงเท่าที่คิด ก็คือมันจะมีแบบว่าร้านเนาะร้านให้ช้อปปิ้งเป็นแผงปลาแผงซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เป็นไรอะ
หิวข้าว
เนี่ยค่ะ เราจะซื้ออาหารจากฝั่งตรงข้ามนะคะ ไปให้ร้านราไวย์ซีฟู้ดปรุง เขาจะคิดค่าปรุงนะคะ กิโลละ100แล้วก็ถ้าไม่ถึงกิโลก็คิด75 บาท ก็จะมีให้เลือกเยอะมากเลย ใหญ่มากแพงดูเทียบกับมือหน่อยค่ะ ใหญ่มาก ดูสิ